สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครธนชาต Cash Your Car ค่ะหรือว่าสินเชื่อรถแลกเงินจากทางธนชาตนั่นเองค่ะโดยตัวนี้นะคะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังอยากได้เงินฉุกเฉินอยากได้เงินด่วนอยู่นะตอนนี้นะคะสามารถนำรถของเรามาแลกเป็นเงินได้แล้วกับทางธนชาตค่ะโดยรายละเอียดด้านในจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้พลอยมาสรุปให้ฟังกันแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าในวันนี้นะคะใครพร้อมฟังเนื้อหากันแล้วนะเดี๋ยวพลอยมาสรุปเนื้อหาคร่าวๆให้ฟังกันก่อนดีกว่าค่ะเรามาฟังกันเลยนะคะทุกคนนะสำหรับวันนี้นะคะที่พลอยจะมาบอกกันนะคะจะเป็นสินเชื่อธนชาตนะคะรถแลกเงินค่ะโดยสินเชื่อตัวนี้นะคะเขาคือสินเชื่อเงินสดนะคะสำหรับใครเนี่ยที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถยนต์ซึ่งปลอดภาระแล้วนะคะแล้วก็ต้องการใช้เงินนะคะทุกคนในยามฉุกเฉินหรือว่าเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยโดยเรานะคะยังสามารถนำรถที่เรานำมาเข้าสินเชื่อเนี่ยนำกลับไปใช้ได้ตามปกติเลยนะคะก็คือเราเนี่ยนำรถมาแลกเงินนะคะแต่ว่ายังมีรถใช้อยู่นั่นเองค่ะทุกคนซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินเชื่อนะคะที่ดีมากๆเลยที่เอามาฝากกันนะคะโดยในวันนี้เนี่ยพลอยก็มีการทิ้งลิงก์การสมัครเอาไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์ค่ะเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปในหน้าสมัครพร้อมๆกันได้เลยค่ะทุกคนที่สำคัญนะคะตอนนี้เนี่ยเขายังมีโปรโมชั่นกันอยู่ด้วยค่ะโดยตัวโปรโมชั่นตัวนี้นะคะก็คือถ้าเราเนี่ยมีการย้ายมารีไฟแนนซ์รถนะคะหรือว่ารวบหนี้เนี่ยกับ TTB Drive นะคะเราเนี่ยจะได้รับเป็นบัตรเติมน้ำมันจาก PTT นะคะมูลค่า 1,000 บาทกันไปเลยค่ะทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีโครงการอยู่แล้วว่าเฮ้ยฉันอยากนำมารีไฟแนนซ์นะคะหรือว่าอยากรวบหนี้กับทาง TTB เนี่ยเพื่อให้อัตราดอกเบี้ยเราลดลงต่างๆนะคะเราเนี่ยก็จะได้บัตรเติมน้ำมันไปด้วยนะคะถือว่าเป็นโปรที่คุ้มแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะซึ่งถ้าใครนะคะพร้อมแล้วที่จะไปสมัครพร้อมกันนะคะหรือว่าจะไปรีไฟแนนซ์แล้วอะไรก็ตามนะสามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปในหน้าเดียวกันในหน้าของเว็บไซต์ของ TTB กันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะกดผ่านลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะเรานะคะจะมาในหน้าเดียวกันนะคะในหน้าของธนชาตนะคะหรือตัว TTB Drive นั่นเองค่ะโดยตัวนี้นะคะก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของเขาเลยนะคะโดยอย่างที่พลอยบอกไปแล้วนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสินเชื่อนะคะรถแลกเงินจากทาง TTB Drive นั่นเองค่ะโดยเป็นสินเชื่อนะคะที่เขาบอกเลยนะคะว่ามองตาก็รู้ใจนะคะรับเงินไวนะคะภายใน1วันนั่นเองค่ะโดยตัวนี้นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เรานะคะจะมากรอกรายละเอียดการสมัครกันเดี๋ยวพลอยพาไปดูรายละเอียดนะคะของสินเชื่อตัวนี้กันก่อนค่ะก็คือเพื่อนๆนะคะสามารถเลื่อนลงไปด้านล่างได้เลยค่ะโดยตัวนี้นะคะก็คือตัวสินเชื่อรถแลกเงิน TTB Drive นะคะเลือกในแบบที่เหมาะกับเราได้เลยค่ะโดยตัวนี้นะคะจะมีทั้งแบบที่โอนเล่มทะเบียนนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็แบบที่ไม่โอนเล่มทะเบียนค่ะโดยรายละเอียดตัวนี้นะคะเราเนี่ยสามารถทำได้นะคะทั้งเป็นสินเชื่อรถแลกเงิน TTB Drive นะคะในแบบปลอดภาระค่ะทุกคนหรือใครเนี่ยจะเลือกเป็นแบบ รีไฟแนนซ์ทันใจเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าใครอยากมาเคลียร์หนี้เนี่ยก็สามารถเคลียร์หนี้ได้กับทาง TTB เลยค่ะ โดยตัวนี้นะคะก็มีทั้งแบบโอนเล่มแล้วก็ไม่โอนเล่มนะคะ โดยเราเนี่ยสามารถรู้ผลอนุมัติไวนะคะภายใน 30 นาทีเท่านั้นค่ะ โดยตัวนี้นะคะจะทำการอนุมัตินะคะภายใน 1 วันทำการค่ะ โดยวงเงินกู้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 100% กันเลยค่ะทุกคนโดยรายละเอียดที่แตกต่างกันนะคะนั่นก็คือถ้าเป็นแบบโอนเล่มทะเบียนนะคะ อัตราดอกเบี้ยคงที่นะคะเพื่อนๆนะ โดยดอกเบี้ยเนี่ยจะเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 0.27% ต่อเดือนนะคะ ส่วนอัตราดอกเบี้ยนะคะในฝั่งที่ไม่ได้โอนเล่มทะเบียนนะคะ จะอยู่ที่ 0.54% นะคะต่อเดือนนั่นเองค่ะ แต่ว่ารายละเอียดของดอกเบี้ยนะคะเพื่อนๆนะก็จะมีรายละเอียดที่ลึกลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกู้เท่าที่จำเป็นนะคะแล้วก็ผ่อนชำระคืนไหวนะคะในอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารแจ้งไว้นั่นเองนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวพอเนี่ยใส่รายละเอียดเล็กๆเอาไว้ให้นะคะว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะในการผ่อนชำระคืนค่ะเพื่อนๆในแบบโอนเล่มทะเบียนนะคะก็คือผ่อนชำระนะคะเท่ากันทุกๆเดือนนะคะตั้งแต่ 12 เดือนนะคะถึง 84 เดือนค่ะ โดยตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะแล้วก็พูดคุยกับธนาคารได้ค่ะ แล้วก็ในฝั่งที่ไม่โอนเล่มทะเบียนนะคะก็คือเราเนี่ยสามารถโปะได้ค่ะเพื่อนๆโดยเราเนี่ยจะผ่อนชำระคืนเท่าๆกันทุกเดือนนะคะตั้งแต่ 12 เดือนถึง 72 เดือนนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวพอเนี่ยพามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงค่ะ เขาได้แจ้งเอาไว้นะคะว่าเฉพาะลูกค้านะคะที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์พิจารณานะคะ อนุมัติสินเชื่อที่ธนาคารกำหนด แล้วก็นำส่งเอกสารครบถ้วนเท่านั้นนะคะ ถึงจะผ่านสินเชื่อตัวนี้นะคะทุกคนนะ แล้วก็วงเงินกู้นะคะ 100% ค่ะ ขึ้นอยู่กับคุณสมบัตินะคะของลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่ธนาคารเนี่ยเขามีการกำหนดมาค่ะ แล้วก็ในส่วนของผ่อนนานสูงสุด 84 เดือนนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของลูกค้าที่เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายค่ะ ก็คือตัวโปะได้นะคะ โปะได้เนี่ยหมายถึงอะไรค่ะเพื่อนๆ โปะได้นะคะเขาบอกว่ามันคือการจ่ายเงินนะคะ เกินจากค่างวดนะคะที่กำหนดค่ะ โดยเงินส่วนที่เกินดังกล่าวนี้นะคะ จะถูกนำไปตัดจากต้นทั้งจำนวนนะคะทุกคนนะทำให้เงินต้นเนี่ยลดลงนะคะ ส่งผลให้ในเดือนถัดไปเนี่ยดอกเบี้ยการจ่ายก็จะลดลงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็สำหรับใครที่โปะได้นะคะ การโปะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะทุกคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คงอยากที่จะแบบเฮ้ยฉันอยากนำรถมาแลกเงินแล้วนะคะ เงื่อนไขอะไรต่างๆนะคะ ก็คือดูรายละเอียดมาหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากสมัครนะคะ ก็สามารถเลื่อนขึ้นไปที่ด้านบนได้เลยนะคะเนี่ยในลิงก์ที่พลอยให้ไปนะคะเพื่อนๆพอกดเข้าไปแล้วนะคะ เราเนี่ยก็สามารถกรอกรายละเอียดตรงนี้ได้เลยค่ะ โดยรถแลกเงิน TTB ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าวงเงินสูงนะคะ ดอกเบี้ยต่ำอนุมัติไวนะคะ แล้วก็บริการถึงที่นะคะ แถมมีเงินก้อนเนี่ยเอาไว้ให้เราใช้ด้วยนั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะอยากกรอกรายละเอียดกันแล้วนะคะ ก็ใส่ไปได้เลยค่ะทุกคนเป็นชื่อนามสกุลนะคะ เบอร์มือถือของเรานะคะ จังหวัดค่ะ ยี่ห้อรถยนต์นะคะที่เราใช้อยู่ค่ะทุกคนรุ่นรถยนต์นะคะ แล้วก็ปีที่จดทะเบียนรถค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เป็นสถานะของรถยนต์ของคุณค่ะว่าเราเนี่ยมีการผ่อนชำระหมดแล้วหรือยังนะคะยังอยู่ระหว่างผ่อนกับ TTB หรือไม่นะคะอันนี้เนี่ยติ๊กตามความถูกต้องไปได้เลยนะคะเพื่อนๆนะหลังจากนั้นก็ติ๊กข้าพเจ้ารับทราบตรงนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็กดคำว่าส่งข้อมูลนั่นเองค่ะหลังจากที่เรานะคะกดส่งข้อมูลไปเสร็จเรียบร้อยนะคะก็รอให้ทางธนาคารนะคะติดต่อกลับมาได้เลยนะคะเราเนี่ยก็เพียงรออยู่ที่บ้านเท่านั้นเองค่ะแล้วถ้ามีคำถามเพิ่มเติมอะไรนะคะก็สามารถสอบถามกับพนักงานท่านนั้นได้เลยนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะอย่างที่พลอยบอกไปแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยทางธนาชาติเองนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นกันอยู่ด้วยนะคะสำหรับใครที่ย้ายมารีไฟแนนซ์นะคะหรือเคลียร์หนี้นะคะกับ TTB Drive ตัวนี้นะคะก็สามารถนะคะที่จะได้รับบัตรเติมน้ำมันนะคะจาก PTT มูลค่า 1,000 บาทกันไปด้วยค่ะก็ใครที่พร้อมแล้วที่อยากจะสมัครนะคะก็สมัครตามวิธีที่พลอยบอกได้เลยนะคะมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วที่ตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะฝากไว้เท่านี้ค่ะทุกคนบ๊ายบาย